สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับ สวัสดี FC ที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันฟ้าที่สดใส สดใสร่มโพธิ์ทอง นอนตั้งแต่เมื่อคืนทำงานเสร็จ นอนแบบยาวเลยครับ ตอนนี้ประมาณเกือบ9 โมงแล้ว <laughs> นะโอ้แบบสบายครับ นอนแบบ นอนไม่ได้คิดอะไรมากมายครับ หนี้สินก็มีพอสมควร แต่ว่า <laughs> มันสบายใจครับ สบายใจแล้วมันโล่งๆเนาะ วันนี้ก็จะไปดูที่นานะ แต่นี้เป็นคลิปแรกนะคลิปแรกของวันในวันดีๆนะทุกท่าน อันนี้ก็คือบ้านน้อยครับ บ้านน้อย บ้านน้อยของแม่ครูนะครับ ผมเป็นผู้อาศัย <laughs> นะทุกท่านนะเป็นผู้อาศัยนะนี่ สำเร็จรุ่ล่วงนะก็ เท่ากับเกือบ 100% แล้วแหละแต่ยังเสียดายอยู่ทุกท่านยังเสียดายอยู่ เพราะว่าอะไรครับ เป็นบ้านพัก หลังน้อยหลังหนึ่งแต่ว่าคือมาพักอย่างเดียว คือจะมาทำ ธุรกรรมหรือธุรกิจอะไรไม่ได้เลย อันนี้อยากให้ดู สิ่งที่ผมอยากทำ อันนี้ก็คือ มันเป็นทางเข้าหมู่บ้านครับเห็นไหมครับ มันเป็นสามแยกเนาะอันนี้ก็เข้าหมู่บ้าน อันนี้ก็เข้าหมู่บ้าน เราจะอยู่ตรงสามเหลี่ยมพอดีเลย อันนี้ป้ายหมู่บ้าน ก็คือ อยากจะได้แบบว่า ประมาณ เขาเรียกว่ามินิมาร์ทเนาะ เป็นร้านเล็กๆนะประมาณสัก3 เมตรเนาะ3 เมตร เปิดร้านขายของชำเนาะประมาณ น้ำปูน้ำปลาชูรสปลากระป๋อง มาม่า ยำยำ คือเราเวลาเราแก่ตัวมาแล้วเราอยากกินอะไรเราก็สามารถหยิบมาทำได้เลย เป็นห้องเล็กๆ และก็ ความฝันอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากเป็น ร้านตัดผมติดกันด้วย ตัดไม่ได้ตัดให้ผู้ใหญ่นะครับ ตัดให้นักเรียน ตัดให้นักเรียนก็ในราคาลูกหลาน10 บาท20 บาทประมาณนี้ คือจะได้ไม่เหงาแล้วก็จะมีคอนเทนต์ทำ นะอันนี้คือจุดมุ่งหมายของผมนะ แต่ว่าทางแม่ครูเองเพิ่น ดำเนินการ นะเพิ่นก็ กู้ทุกอย่างครับ กู้ทุกอย่าง เอามาทำ จนสำเร็จลุล่วงประมาณนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็เต่าน้อยนะครับ เต่าน้อย เต่าน้อยสุดท้ายก็กลับมาที่เดิมครับ สุดท้ายกลับมาที่เดิมนะมาใช้ บริการเต่าน้อยเหมือนเดิมแล้วนะครับก็คือโพสตอรี่ก็ได้ รถจากญาติมา1คัน ซึ่งมันมีความ ทันสมัยกว่านี้ ผมก็เลยได้ คืน เงินให้ลูกก็ได้เอาคันนี้มาใช้อีกอย่างลูกก็บอกว่าพ่อช่วงนี้ไม่มีรถใช้เอาไปใช้ นะครับ ผลผลิตอะไรต่างๆมันขึ้นมาแล้วเป็นรูปเป็นร่างทุกท่านคลิปนี้เอาไปว่าความติดตาม ประมาณ อัปเดต ใน เรื่องราวของแม่ครูนะสตอรี่ของแม่ครูก็แล้วกัน ตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่มะม่วง ต้นมะม่วงก็โตประมาณนี้แหละ อันนั้นผักชะอมนะก็เคยทำหลายคลิปแล้วล่ะเนาะ อันนี้ก็มีน่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็นผักอ๋อไอ้นั่นไอ้อะไรนะ หมากเม่าหมากเม่าอันนี้หมากเม่า นะครับ ขอนไม้มะขามก็ยังเอาไว้เผื่อเห็ดมันจะได้ขึ้นนะตรงนี้มีเห็ดแล้วครับส่วนมากจะมีเห็ดขอนขาวเนี่ยเยอะนะ เห็ดขอนขาว บางท่านเขาอาจจะไม่ทราบเห็ดขอนขาวคืออะไรโอ้นี่นี่นี่กินได้นะครับนี่ กินได้ครับ นี่ เห็นไหมครับ อันนี้กินได้แน่นอน 1,000,000% เห็นไหมครับ นี่ เห็ดขอนขาว จำกินได้เลย นะ แล้วก็นี่ครับอันนี้น่าจะเป็นเห็ดหลินจือนู่นด้วย ปกติแล้วอย่าเอาไว้เป็นที่นั่ง พักผ่อนหย่อนใจ ร่มรื่นครับทุกท่าน นี่อากาศดีดีเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาไปดู โครงการใหม่ของ น่าจะเป็นของบริษัทหนึ่งที่เขามาทำธุรกรรมในหมู่บ้านนะทุกท่าน ที่นาของแม่ครูมีอยู่ประมาณ 5 ถึง 7 ไร่เนี่ยแหละเพื่อนก็จะ หมายความว่า จะมีบริษัทมาทำกังหันลมนะทุกท่านแต่ก็เห็นทั่วเมืองแล้วล่ะตรงวัดดานพระอินทร์ก็มีนะครับใหญ่มากเลยเป็นกังหันลมแบบใหญ่ๆนะหมุน ตอนนี้เขาก็มาทำโครงการที่หมู่บ้าน เขาก็ให้ค่าเช่าผืนนา น่าจะประมาณเท่าไหร่นี่แหละผมรายละเอียดผมไม่ค่อยได้ ล้วงลึกเข้าไปเพราะว่าแม่ครูดำเนินการเองตอนแรกเพื่อนก็จะเข้าโครงการแล้วนะครับ ตอนแรกแม่ครูว่าจะเข้าโครงการแล้วนะเข้าทั้งพี่น้องเพื่อนทั้ง 3-4 คนแต่ปรากฏว่าทาง มาคิดอีกทีนึงนะครับมาคิดอีกทีนึงว่า เอ๊ะมันจะคุ้มหรือเปล่านะคุ้มไหมในการทำกังหันลม เขาเช่าผืนนาในระยะ 20-30 ปีนี่ นะต่อไปก็เขาจะสร้างถนนในผืนนาของเรา กว้างประมาณน่าจะประมาณ 6-7 เมตร แล้วก็มีเทดินถมดินเพื่อที่จะตั้งกังหันลม เนื้อที่ในการตั้งกังหันลมต้นหนึ่งก็ประมาณพื้นที่ประมาณ5ไร่นะคร่าวๆเนาะอันนี้ไม่แน่ใจนะทุกท่านนะอย่าไปเชื่อลุงจิมมี่หมดเลยนะเพราะว่าผมได้ยินมาประมาณนี้คร่าวๆแว่วๆนะ แต่นะผมก็บอกแม่ครูแล้วว่า เงินมันอยู่ทางอากาศ เขาดำเนินการให้เราเราก็ได้เงินประจำตลอดปีหนึ่งปีหนึ่งก็ หลายหมื่นเหมือนกับเสา โทรศัพท์นะทุกท่านนะใครก็อยากเอาเข้าพื้นที่เพื่อที่จะได้เงินมา เป็นเงินที่เขาจ่ายต่อปีต่อปีแต่ว่าแม่ครูเองเพื่อนก็ไม่อยากให้เสียทัศนียภาพ ในส่วนตัวของผมเองแล้วผมบอกว่าแก่ตัวแล้วเงินตัวนั้นจะเป็นการเงินเลี้ยง หล่อเลี้ยงเราแล้วก็ลูกหลาน เวลา ไม่มีเราแล้วนะเงินตัวนั้นของบริษัทนี้เขาก็จะไป ให้ทายาทอะไรประมาณนี้เนาะก็ทำให้ลูกหลานเขา มีรายได้นะทางอากาศนะทุกท่าน โดยเราไม่ได้คาดหวังผมส่วนตัวผมเองผมไม่ได้คาดหวังกับลูกหลานเลยว่าลูกหลานเขาจะมาทำนา นะทำนาได้ขนาดตัวเราเองเราก็ยังได้จ้างได้ ให้ ญาติพี่น้องดูแลแต่ส่วนลูกหลานเขาเป็นคนรุ่นใหม่เขาคงอันนี้ผมคิดเองนะเขาน่าจะ ไม่ทำหรอกผมว่าก็เลยอยากในส่วนตัวผมเองผมคิดว่าน่าอยากให้ บริษัทเขามาตั้งเลยตั้งกังหันหรือว่าไม่โดนที่นาเราแต่ว่ามันมีอาจจะเหลื่อมเข้ามาเขาก็จะคิดเงินให้เราคิดรายได้ให้เรา อันนี้ผมเป็นคำถามให้ FC นะFC คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ กังหันลมนะถ้ามี อะไรก็คอมเมนต์มาลองดูครับเสนอแนะมาได้เนาะ ก่อนที่เขาจะดำเนินการอะไรต่อไปอีกส่วนขั้นแรกของเราเนี่ยคือเราลงทะเบียนแล้วนะครับลงทะเบียนแล้วก็ได้ประมาณไร่ละ ประมาณหนึ่งแล้วนะครับทุกท่านเขาก็จ่ายมาแล้วนะครับในวันลงทะเบียน นะครับ นี่ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะไปถ่ายที่ทุ่งนานะว่าจะมี ประมาณว่าโครงการนี้มันจะเป็นยังไงรายละเอียดจะเป็นอย่างไร และไปดูบ่อปลาด้วยว่า ความคืบหน้าปลาที่ไปปล่อยมันเป็นยังไงบ้างแล้วเนาะ นะครับตื่นเต้นครับสำหรับคลิปนี้ที่ไม่ได้เจอ FC นานนาน เมื่อคืนก็ไลฟ์สดบอกว่าจะเลิกทำช่องแล้วเหรอหรือยังไงประมาณนี้ก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนถามมาว่าไม่เห็นเลยนะก็ยังทำอยู่ครับในช่องลุงจิมมี่พาเที่ยวนะครับ อันนี้เห็ดนะครับเห็ดเห็นไหมครับเห็ด อุดมสมบูรณ์มากครับทุกท่าน นะ ก็มีต้น มะขามเทศมะขาม เฉยๆ แล้วก็มี ละมุดครับกำลังออกลูกครับละมุด ส่วนมัง อะไรนะหมาก มะกอกนะเมื่อกี้ผมเก็บไปแล้วนะครับมะกอกเก็บไปแล้ว มันก็จะมะกอกนี่มันให้ผลผลิตดีจริงๆเลยทุกท่านดินนี่น่าจะเข้ากันกับพวกมะกอกนะมะกอกน้ำนี่เห็นไหมครับนี่ ดกมากครับนี่ ดกเลย เห็นไหมครับ เต็มต้นเลยนี่ผมเด็ดไปแล้วนิดนึงนะ ผมเด็ดไปแล้วนะนี่ครับทุกท่านดกมาก นี่ แต่ไม่รู้ว่าในท้องตลาดเขาราคาดีไหม พื้นที่นี้ปลูกมะกอกเนี่ยแจ๋วเลยทุกท่านนะ ทุเรียนนี่ไม่ได้เลยนะครับทุเรียนนี่ นะเรียบร้อยเลยทุเรียนไผ่ก็โอเคครับไผ่ นะ นี่ จะให้ไปดูอีกต้นหนึ่งที่ เป็นหน้าเป็นตาของแม่ครูก็แล้วกัน ต้นนี้เพิ่นผมไปแตะไม่ได้เลยนะหวงมาก เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวจะ รอกินสุกนะนี่ครับทุกท่าน รอกินสุกอย่างเดียวครับทุกท่านเห็นไหมครับ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรเพิ่นบอกว่ากินสุกอย่างเดียวนะกำลังจะเด็ดแล้วเมื่อกี้ว้ายเป็นรอยแล้ว อันนี้แมลงกินแล้วเราต้องห่อไหมทุกท่าน ต้องเอาถุงเอาอะไรมาห่อไหม นี่ นะครับ มันเพิ่นก็ปลูกนะทุกท่านมันแก้ว มันอะไรเนี่ยเพิ่นปลูกนะมันเกาหลีมันอะไรของเพิ่นนะถั่วก็ปลูกนะครับเห็นไหมครับ โอเคทุกท่านสำหรับคลิปนี้ นะครับ เจอกันใหม่กับลุงจิมมี่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอทุกท่านโชคดีสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงนะครับ อันนี้ไปกินกับลาบครับ เป็นอันนี้ผมพลาดไม่ได้คือสิ่งที่ต้นไม้ที่ผมชอบมากก็คือกินใบได้ ผมไม่ชอบปลูกดอกไม้ ผมชอบปลูกต้นที่มันกินได้นะทุกท่านนี่คือ อันนี้มะตูมแขกนะโอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ